เคี่ยวให้เปื่อยนะจ๊ะ มันถึงสิแซ่บ นี่จ้า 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 เฮ็ดแจ่วขึ้นแซ่บๆ นี่ สองอย่างเข้าหากัน นี่แกงเนื้อนะจ๊ะ ตะกี้ต้มไส้หมูนะจ๊ะ สูตรแม่ปังเด้อ โอเคนะจ๊ะ นี่ ไผหิวข้าว ไผหิวข้าวมาเบิ่งทางนี้เด้อจ้าเด้อ โอเคจ้า ปิดแก๊สตัวนี้ แล้วก็มาทางนี้อีก มาดูตรงนี้ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย นี่แหละความสุขของคนอยู่บ้านนอก ไม่ต้องซื้อของแพงกิน ซื้อของถูก รถหมูเขาก็มาส่งที่บ้านเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องเข้าไปซื้อในเมืองก็ได้ มันจะแพงนิดนึง แต่เราก็ไม่ต้องเข้าไปเสี่ยงในเมือง ทุกวันนี้เข้าในเมืองไม่ได้นะจ๊ะ ต้องดูแลตัวเองนะคะ อ้าว เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะ พี่น้องเอ้ย กินข้าวเด้อ บัดนี้เด้อ หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้ว นี่ แกงเนื้อนะคะ แกงกะทิ มาเด้อพี่น้องเด้อ มีสองอย่างนะจ๊ะ เปื่อยดีแท้ๆ ถูกแข้วผู้เฒ่า นี่ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะ มาค่ะมา กินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ มีแกงเนื้อจ้า เนี่ยแกงเนื้อนะคะ น่าอร่อยไหมคะ แกงกะทิ ข้าวสวยร้อนๆ ต้มพะโล้ ต้มพะโล้นะจ๊ะ นะจ๊ะ นี่ไส้อ่อนนะคะ มาเด้อ มากินนำกันเด้อบาดนี้เด้อ อ้าว ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้แม่ปั่งนะคะ เช้ามาเข้าครัวทำกินเอง ไม่ต้องเปลืองเงินมาก ขอให้มีวัตถุดิบในตู้เย็นเราก็อยู่รอดแล้วจ้า สวัสดีนะคะ